สิ่งที่ฮือฮาที่สุดของวันนี้นะครับต้องเน้นย้ำคือนายกเปิดอกกับผู้สื่อข่าว
ค่ะ
เปิดอกในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเปิดอกพูดคุยนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องของการเปิดให้ดูว่านายกเนี่ยมีของขลังอะไรกันบ้างนะครับต้องไล่กันไปตั้งแต่ภารกิจนายกช่วงเช้าก่อน
ค่ะ ที่ไปที่มาก็คือท่านนายกไปเป็นประธานพิธียกเสาเอกอาคารเรือนรับรองด้านหลังตึกไทยคู่ฟ้านะคะก็มีสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีเจ้าคุณธงชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรมาร่วมพิธีด้วยค่ะผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะว่าเจ้าคุณธงชัยได้มอบอะไรให้นายกหรือไม่และมีรายงานว่าเจ้าคุณธงชัยมอบผ้ายันต์เลสเตอร์เหรียญพระศิวะนาฏราชเหรียญแปดเหลี่ยมด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปหลวงพ่อทองคำและด้านหลังเป็นลิงขี่ม้าให้นายกด้วยแต่ไฮไลท์ของวันนี้แหละค่ะที่คุณบนชัยบอกว่าท่านนายกเปิดอกกับผู้สื่อข่าวเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่ามีการมอบผ้ายันให้ท่านนายกรัฐมนตรีมอบเครื่องรางเป็นกำลังใจ
ก็บอกพระ เครื่องรางก็พระ
ค่ะ ตรงนี้ทำให้มีกำลังใจในการทำงานดีขึ้นไหมคะ
ไอ้ผมมีเยอะอยู่แล้วพระผมมีเยอะนี่
แต่ว่าก็ใช่ค่ะ แต่ว่าของเจ้าคุณธงชัยตอนนี้อย่างผ้ายันเลสเตอร์อย่างนี้ก็ดังอ่ะ
ผมมีตั้งเยอะ
โอ้ท่านนายก
ก็พระผมอะ
เปิด
เบิร์ดอะ
ทำให้มีกำลังใจในการทำงานท่ามกลางปัญหาอุปสรรค
พระของผมพระนานมาแล้วเพราะเป็นทหารก็เก็บพระมาตลอดอะนะ
ท่านขาเปิดใหม่อีกทีได้ไหมคะ
ไม่เปิดอะ
เชิญท่านต่อไปครับ
ไม่เปิดเรื่องส่วนตัว เดี๋ยวเธอไปเรียนแบบพระชั้นแมว ก็มีหลวงพ่อทวดอะไรทำนองเนี้ย ไม่รู้ไม่ได้นับอ่ะ เธอทานบ้างอะไรบ้าง ไม่หนักอ่ะเพราะว่าพระอยู่กับผมในใจผมมีพระใหญ่อยู่
ถือว่าเป็นภาพหายากนะครับที่นายกเปิดแล้วก็โอ้โหแต่ละองค์เรียบทองทั้งนั้นนะฮะ
เห็น ค่ะ นี่นะคะ เห็นแวบเดียวแต่ก็มีรายงานข่าวว่านายกโชว์พระที่ขอร่วม 20 องค์นะคะ